สามัญญตัทธิต แบ่งได้อีก 13 คือ โคตตะ อปจะ โคตตะปุตตะ นะนยนะ นานะเนยะ นินิกะ นะวะเนระ ตรัตยาทิ ตรตินิกะ ราคาทิรัตตะนะ ชาตาทิชาตะ อีมะอียะกิยะ สมุหะกะนะนะตา ฐานะอียะ พหุละปกติ พหุละอาลุ เสฏฐะ อติวิเสสะ ตาระตามะ อิยิสสะกะอิยะอิฏฐะ ตทัสสัตถิ อัตถิวีสะสีอิกะอี ระวันตุมันตุนะ ปกติ ปกตวิการะมะยะ สังขยาปริมาณกะ ปูรณติยะถะถะมะอี วิภาคะทาโส ตัทธิตนามนาม ภาวะโคตตสมุหตัทธิต ตัทธิตที่เป็นอัพยยะ อัพยยวิภาคตัทธิต นอกนั้นเป็นตัทธิตคุณนาม